สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบา คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันพุธที่7เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ คุณจิตรกรให้ชื่อสั้นๆว่า สาระแหน่ แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจหมายความว่ายังไง เริ่มต้นเนี่ยคุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับ ราชบัณฑิตเนี่ยนะครับเขาให้ความหมายของคำว่าเสือกเอาไว้ เสือกหมายถึงเข้าไปยุ่ง หรือวุ่นวายเรื่องของคนอื่นเขา คำว่าเสือกเนี่ยมักจะใช้เป็นคำตำหนิคนที่ชอบเข้าไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง หรือไม่ก็คนที่เข้าไปยุ่งกับเรื่องที่เจ้าของเรื่องเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เข้ามายุ่ง คำว่าเสือกเนี่ยมันจะมีความหมายเหมือนกับคำว่าสาระแหน่นะครับ คุณจิตรกรบอกว่ามีคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวผมทันทีก็คือว่าการกระทำ หรือว่าพฤติกรรมของนางสาวนันทนานันทวโรภาสกับนางอังคณานีลภัยจิตซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่เนี่ย พฤติกรรมที่ว่าเนี่ยจะเรียกว่าเสือกหรือว่าเรียกว่าสาระแหน่ใช่หรือไม่ ประการแรกเมื่อวันที่5สิงหาคม 2567 นางสาวนันทนา ในฐานะที่เป็นแกนนำกลุ่มสวพันธุ์ใหม่ ได้พูดถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่7เดือนสิงหาคมนี้ก็คือวันนี้ นันทนาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ข้อกังวลเฉพาะของคนไทยแต่เป็นข้อกังวลของนานาประเทศทั่วโลกไปแล้ว ที่ต่างก็ออกแถลงการในเรื่องที่องค์กรต่างๆที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน สามารถจะมายุบพรรคการเมืองซึ่งมาจากประชาชนโดยตนเข้าใจว่าเป็นความกังวลของนานาประเทศที่อยู่ในกลไกของประชาธิปไตย และมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ ในส่วนของสวเองก็จะต้องแสดงจุดยืนเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันสวน่าจะมีการออกแถลงการมา โดยอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างแถลงการก่อนที่จะนำเสนอในวันที่5สิงหาคมหรือไม่ก็วันที่6สิงหาคมซึ่งไม่ใช่สวพันธุ์ใหม่หรือเพียงสวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น อาจจะเป็นภาพรวมของสวว่าจะมีจุดยืนตรงนี้อย่างไร พร้อมกับเชิญชวนให้กลุ่มสวทุกคนที่ตระหนักในเรื่องกลไกประชาธิปไตย มาร่วมกันลงชื่อตรงนี้ด้วยส่วนรายละเอียดเนื้อหาของแถลงการนั้นจะเป็นการแสดงความกังวลในเรื่องขององค์กรอิสระสามารถเข้ามากำหนดและเปลี่ยนแปลงเรื่องของทิศทางการเมืองไทย การที่ตัวองค์กรอิสระสามารถจะยุบสถาบันที่มาจากประชาชน พรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกเข้ามาจะมองในเรื่องของหลักการประชาธิปไตยที่เป็นอารยะ นี่เป็นคำพูดคำจาของนางสาวนันทนานะครับ และนี่ก็เป็นประการที่หนึ่ง ประการต่อมาครับประการที่สอง นางอังคณานีละไพจิตร เธอบอกว่าอย่างนี้ครับ ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย การยุบพรรคการเมืองนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นและครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเหตุการณ์ยุบพรรคการเมือง ในกรณีของพรรคก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้งและมีคะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่ง มีประชาชนร่วมบริจาคเงินให้กับพรรคเป็นจำนวนมากซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ทำให้มีการยุบพรรคได้ง่ายและทั่วโลกต่างก็จับตาเพราะการยุบพรรคนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สวต้องมีการคุยกันว่าเราน่าจะแสดงท่าที ความคิดเห็นต่อกรณีนี้ แต่กำลังหารือกันอยู่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ส่วนกรณีที่หากต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ต้องอาศัยเสียงของสวนั้น คิดว่าสวน่าจะให้การสนับสนุนโดยเฉพาะเสียงข้างมากเนื่องจากการยุบพรรคไม่ใช่เป็นเรื่องของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เป็นปัญหาที่กระทบต่อทุกพรรคการเมือง นี่เป็นประการที่2นะครับ ประการที่3ครับ นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคประชาธิปัตย์ นิพิฏฐ์ได้โพสต์ข้อความสั่งสอนสวสาว ทั้งสองคน โดยให้หัวข้อว่าเมื่อสวกลายพันธุ์ เนื้อหาใจความเนี่ยนิพิฏฐ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมอ่านข่าวของสวกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่สวกลุ่มนี้ ออกล่ารายชื่อสวเพื่อค้านการยุบพรรคก้าวไกล จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับการทำหน้าที่ของสวนะครับ เพียงแต่อยากจะเห็นแต่ละคนแต่ละฝ่ายในบ้านนี้เมืองนี้ ต่างก็ทำหน้าที่ของตนเองอย่างที่ควรจะเป็นบ้านเมืองถึงจะมีความเป็นปกติสุขได้ ใครผิดใครถูกก็ให้ศาลตัดสินไปตามข้อเท็จจริงและตามข้อกฎหมายสิครับ แต่จู่ๆท่านสวเนี่ยจะยื่นคัดค้านไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย ผมก็เพียงแต่คิดว่าสวไม่รู้หน้าที่ของตัวเองหรือเปล่าผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้ไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา 185 นะครับสวกับสสต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งของตนกระทำการอันเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเอง ของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม การล่ารายชื่อสวค้านศาลเนี่ยมันเป็นการก้าวก่ายการทำหน้าที่ของศาล ผลของการก้าวก่ายก็คือต้องพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 111 วงเล็บ 7 นะครับนี่ผมเตือนเอาบุญนะครับ การกระทำของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นสวพันธุ์ใหม่หรอกครับแต่เป็นสวกลายพันธุ์ซะมากกว่า ช่วยไม่ได้นะครับถ้ามีนักร้องเกิดมาอ่านข้อความในโพสต์ผมแล้วก็เห็นว่าการกระทำของท่านเนี่ยเป็นความผิดสำเร็จแล้ว แล้วไปยื่นถอดถอนท่านเนี่ยท่านก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แหละครับ นี่เป็นประการที่3นะครับ ประการต่อมาครับประการที่4นางสาวนันทนาได้ให้สัมภาษณ์ บอกว่าทางกลุ่มได้ยุติการออกแถลงการแสดงจุดยืนและความเห็นต่อกรณีศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย คดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่7แล้ว เนื่องจากพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าคงจะทำไม่ทันเวลา อีกทั้งเดิมทีจะมีการหารือในที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่5สิงหาคมหลังจากการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดและศาลปกครอง แต่ก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาซะก่อนจึงไม่สามารถจะหยิบยกขึ้นมาหารือกับที่ประชุมได้ และเมื่อดูบรรยากาศแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครเห็นด้วยจึงปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการและเห็นว่านานาประเทศก็ออกมาพูดแสดงความเห็นในเรื่องนี้แล้วนอกจากนี้ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ใช่หน้าที่ของสว นันทนาให้สัมภาษณ์อย่างนี้แหละครับ ประการที่5ครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ผู้รายงานพิเศษ แห่งสหประชาชาติ ได้ส่งข้อความแสดงความกังวลถึงรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ในประเด็นการใช้ข้อกฎหมายของคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อยื่นยุบพรรคก้าวไกลซึ่งรัฐบาลได้ตอบกลับเป็นข้อชี้แจงไปแล้วเมื่อวันที่2สิงหาคม 2567 ข้อกังวลของผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติ ถูกส่งถึงรัฐบาลไทยผ่านกลไกพิเศษภายใต้ประเด็นหลักๆ2ประเด็นด้วยกันคือเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมรวมกลุ่มโดยสงบ เอกสารที่ว่าเนี่ยเป็นเอกสารรายงานการสื่อสารเลขที่ ALTHA 5/2024 โดยมีเนื้อหาอย่างนี้ครับ การยุบพรรคก้าวไกลและการเพิกถอนสิทธิทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรค ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้าน และเป็นพรรคการเมืองที่มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุด อาจจะมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบอบประชาธิปไตย พื้นที่สาธารณะ เสรีภาพในการแสดงออกและยังทำให้เกิดการ ตั้งคำถามกับกระบวนการการเลือกตั้งของประเทศไทย ข้อกังวลเกี่ยวกับกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 112 ซึ่งพรรคก้าวไกลมีนโยบาย ที่จะเสนอให้แก้ไขและเป็นที่มาของคดีขอให้ยุบพรรคการเมือง เราเป็นกังวล ว่ากฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์จะถูกใช้โดยรัฐบาลเพื่อเป็นเครื่องมือในทางการเมืองปิดปากประชาชนและฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมืองซึ่งมีโทษทางอาญาที่หนัก คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ได้เคยแสดงความกังวลเกี่ยวกับกฎหมายที่ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจในทางการเมือง ซึ่งก็รวมถึงกฎหมายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงขอเรียกร้อง ให้ประเทศไทยชี้แจงข้อกล่าวหาข้างต้นภายในเวลา 60 วัน นี่เป็นประการที่ 5 นะครับ ประการที่ 6 ครับ ประเทศไทยเราได้ตอบกลับรายงานการสื่อสารของผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2567 โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรก ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วว่าการหาเสียงโดยสัญญาว่าจะมีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและพรรคก้าวไกลเนี่ย ละเมิดรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 49 ซึ่งระบุเอาไว้ว่าบุคคล จะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ อีกทั้งการที่ประเทศไทยเป็นภาคีของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิ ในทางการเมือง รัฐธรรมนูญไทยรองรับสิทธิของพลเมืองเอาไว้หลายประการอยู่แล้ว รวมถึงสิทธิที่จะถกเถียงในแง่มุมที่หลากหลายของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตราบใดที่ยังอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย อย่างไรก็ตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองข้อ 19 วงเล็บ 3 ระบุเอาไว้ว่า สิทธิเสรีภาพการแสดงออกของบุคคลต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบพิเศษ ว่าสิทธิดังกล่าวอาจจะมีข้อจำกัดในบางเรื่อง ซึ่งข้อจำกัดดังกล่าวก็ถูกระบุเอาไว้ในกฎหมายและจำเป็นต่อการเคารพในสิทธิหรือชื่อเสียงของบุคคลอื่นเพื่อการรักษาความมั่นคงของชาติและความสงบเรียบร้อย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ไม่ได้เพียงแค่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทแบบเดียวกับที่ปกป้องประชาชนทั่วไปในกฎหมายหมิ่นประมาทเท่านั้น แต่ยังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นเสาหลักของชาติสำหรับประชาชนคนไทยภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อีกทั้งกฎหมายนี้ยังมีเอาไว้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของชาติจึงมีบทลงโทษที่รุนแรงหลังจากการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว รัฐบาลไทยขอยืนยันว่า คดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด นี่เป็นคำชี้แจงนะครับ คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมอยากจะเห็นสวที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนคนไทย สวที่มีสำนึกของความเป็นไทย สวที่รักในศักดิ์ศรีและก็ความมีเอกราชอธิปไตยของชาติมากกว่าที่จะทำตัวเหมือนกับพนักงานต่างชาติ ตอแหล สาระแน บิดเบือน เหาะเหินเกินลงกา ไม่ทำในสิ่งที่ผิดไปจากหน้าที่เพียงเพราะลำเอียงเพราะรักจนบางทีเนี่ยกลายเป็นการทำลายชาติไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ